สวัสดีครับทุกคนพบกับแตกดังโป๊อีกแล้วนะครับห่างหายกันไปนานนะครับผมวันนี้ก็จะมาดูภาพรวมนะครับแล้วก็วางแผนทองคำนะครับ โอเคนะครับเริ่มกันเลยนะครับใน Time Frame Week นะครับผมก็ตีกรอบไว้นะครับราคาได้มาชนแนวต้านนะครับ ชนแนวต้านด้านบนของกรอบนะครับมุมมองก็คือ อนาคตเขาอาจจะลงนะครับผม สามจุดนี้นะครับ อันนี้เป็น Time Frame Week นะครับอนาคตเขาก็อาจจะลง มา ประมาณนี้เนาะ โอเคทีนี้มาเริ่มวางแผนกันเลยนะครับ เราจะไปที่ Time Frame Day ก่อนนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลบ หากรอบราคาใน Time Frame Day นะครับ ในเทรนขาลงนะครับผมก็ ลองไปดู 4 ก่อน Time Frame H4 โอเค H4 ชัดกว่า กรอบราคาจุดนี้นะครับก็คือกรอบเหลืองนะครับใน Time Frame Day ขอโทษนะครับ H4 นะครับจบไปแล้ว1กรอบ ทีนี้นะครับเขากำลังสร้างกรอบที่2นะครับ สัปดาห์ต่อไปเราจะเล่นในกรอบนี้ กรอบเหลืองข้างล่างนะครับผมแล้วก็ ซูมไป โอเค ถ้าจะเล่นหน้าบายนะครับ ก็รอราคาลงมาแตะ แนวรับแล้วก็ ออกออเดอร์ เป็นหน้าบายอันนี้ก็คือหน้าบายนะครับผม เดี๋ยวไปที่ H4 ดีกว่ามันเล็ก ทีนี้ถ้าจะเล่นหน้า sell นะครับ ก็ต้องรอราคาขึ้นมาแล้วก็ ออกออเดอร์ sell ลงไปนะครับ ก็คือให้มันอยู่ในกรอบ เหลือง ในสัปดาห์หน้า ถ้าสำหรับใครที่บอกว่า จังหวะนี้เรามองเป็นหน้า buy อย่างเดียวก่อนภายในกรอบ คิดว่ามันน่าจะขึ้นขึ้นตามเทรนนี้ไปทำเทรนขึ้นไปนะครับ ทำเทรนขึ้นไปเราก็จะซื้อในจังหวะที่เขา retest ราคานะครับผมแล้วก็ซูมเข้าไปที่ ใน time frame H1 นะครับ ลองดูว่า มีการ retest ราคาตรงไหนบ้างตรงนี้มันยังไม่ค่อยชัดนะครับมันเป็นภาพใหญ่ อย่างเช่นตรงนี้ เขา retest ตรงนี้1รอบหน้า buy นะครับเพราะเราจะโฟกัสหน้า buy retest ตรงนี้2รอบ แล้วก็อาจจะกลับมา retest ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูใน time frame 15 นาที ใน time frame 15 นาทีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราโฟกัสหน้า buy ตอนนี้ราคาได้บ่งบอกว่า กำลังกลับมา retest นะครับ retest กรอบนี้อยู่ โอเค เราลองซูมไปที่ 5 นาทีนะครับ Retest ถ้าจะเล่นหน้า buy เราต้องหาจังหวะเข้าซื้อ ตอนเขาหลุดกรอบนะครับ ตอนเขาหลุดกรอบนี้ ปั้ง หน้า buy แล้วก็ หาจังหวะเข้าซื้อ ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เขาจะลงมา test retest ที่เดิม แนวรับเดิมของกรอบเล็กๆเนี่ย แล้วก็ หาจังหวะเข้า buy แบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลองดูใน time frame 1 นาที เนี่ยเขาก็เริ่มทำทรงที่จะลงละ ลงมา test กรอบมา test แนวรับข้างล่างกรอบ 5 นาทีนะครับก็คือกรอบนี้ สัปดาห์หน้านะครับ เราก็จะเล่นอยู่ กรอบเหลืองข้างล่างนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe แตกดังโป๊ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม